สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตั๊กค่ะ
โอค่ะ
พบกับเราสองคนในรายการตั๊กโอมากินโชว์ค่ะ
มากินโชว์ ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เราก็กลับกันมาอีกครั้งนะคะ ที่บ้านขุนสมุทรจีนค่ะ
ค่ะ และที่ตั๊กถืออยู่ในมือนะคะเผอิญตั๊กเดินมาริมวังค่ะ พบ อันเนี้ยค่ะพี่โอ
ค่ะ
คืออะไรตั๊กยังไม่รู้จักเลย
มันขึ้นอยู่เต็มริมวังเลยนะคะ โอก็สงสัยค่ะ
ใช่ค่ะ
เราไปถามคุณแม่เผือกกันไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ ตามมาเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกันอีกแล้วนะครับ กับรายการตั๊กโอ๋มากินโชว์สัปดาห์นี้นะครับ เรายังอยู่กันที่บ้านขุนสมุทรจีน ซึ่งที่นี่ยังมีวัตถุดิบที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งที่มีมากในพื้นที่บ้านขุนสมุทรจีนแห่งนี้ นั่นก็คือต้นใบชะคราม ซึ่งเป็นพืชเฉพาะขึ้นในบางพื้นที่เท่านั้น ว่าแต่สองสาวตั๊กโอจะพาเราไปทำเมนูอะไรนั้น ไปชมกันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่เผือก
จ้า
พบกันอีกครั้งนะคะ
จ้า
ค่ะ
ค่ะพอดีโอกับคุณตั๊กเดินมาค่ะ เจออันเนี้ยค่ะ ขึ้นเต็มรอบคันวังเลยค่ะ คุณแม่
อ่า
มันคือใบอะไรคะ
เขาเรียกใบชะครามจ้ะ
ใบชะครามค่ะคุณ
ใบ
จ้ะ
ตั๊ก
ชะคราม
ทำอะไรได้มั่งคะแม่คะ
เอามาแกงส้ม
แกงส้มใบชะคราม
อ่าทอดไข่กินกับน้ำพริก
อ๋อ
แล้วก็เอามายำ
และส่วนประกอบก็มีดังนี้นะครับ ใบชะคราม หอมแดง พริกขี้หนู น้ำพริกเผา น้ำตาลปี๊บ น้ำมะขามเปียก หัวกะทิ ถั่วลิสงคั่วบด น้ำปลา หอมแดงเจียว
และนี่ก็คือใบชะครามนะคะ เป็นชะครามสดนะคะ ค่ะ ขั้นตอนแรกทำอะไรคะคุณแม่
เอามารูดก่อนจ้ะ
เอามาลูด
เอามารูด
คือลูด
รูด อย่างนี้
เด็ดจากกิ่งอย่างนี้ นี่แล้วก็รูดอย่างนี้
อ๋อ
นี่นี่นี่
อ๋อ
อ๋อ
นี่
ถ้ากินสดๆจะเป็นยังไงคะคุณแม่
มันจะออกเค็มๆเฟื่อนๆค่ะ
ค่ะ
เค็มอีกแล้วค่ะ
เค็ม
ทำ
คุณโอคะ ลองหน่อยไหมคะ เพื่อคุณผู้ชมคุณโอทำได้ค่ะ
ไอ้นี่เค็มไม่เยอะ
คุณตาคะ
นิดหนึ่ง
เราจะมาชิมพร้อมกันค่ะ
<laughs>
เราต้องมีสปิริตในการทำงานนะคะ ชิมค่ะ
เดี๋ยวนะคะ ติดเล็บค่ะ
อืม
คุณผู้ชมนึกถึงตอนไปทะเลนะคะ แล้วคลื่นซัดเข้ามาค่ะ ความเค็มตรงนั้นเลยค่ะ จะอย่างนั้นนะคะ อันนี้เราเด็ดเด็ด
ค่ะ
เด็ด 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 ก็จะ
จ้ะได้ประมาณนี้ค่
เอาไปทำอะไรต่อคะคุณแม่
เอาไปต้มน้ำจ้ะ
ะ ค่ะ
เอาไปลวก
นานไหมคะ
ลวก
ประมาณสักห้านาที
ห้านาท
ห้านาที
เสร็จแล้วก็จะได้
ี
แบบนี้
แบบนี้ค่ะ
ต้มแล้วลวกเอามาพักไว้หรือว่าต้องไปแช่น้ำ
เอามาบีบ
บีบค่ะเอา
บีบน้ำออก
บีบ
เอาเอามาแช่ เอามาแช่ในน้ำแล้วก็บีบน้ำออกใช่ไหมคะแม่
จ้าจ้า
ค่ะ จากนั้น วิธีการทำค่ะคุณแม่ เอาหม้อมาค่ะ
เอาหม้อมา
อุปกรณ์นะคะ
อุปกรณ์ค่ะ
ถือหม้อหนึ่งใบ
ค่ะ ถือหม้อหนึ่งใบค่ะ
มีดหนึ่งเล่ม
มีดหนึ่งเล่ม
เขียงค่ะ
เขียงหนึ่งอัน
ค่ะ คุณตั๊กหั่นเก่งนะคะ ลองให้คุณตั๊กหั่นดูค่ะ
คุณโอคะ
คมมาก
คุณแม่ดีกว่าค่ะ เพราะมีดดูคมกริบเลยค่ะ
คมมาก
อันนี้เราใส่ได้แบบตามความชอบเลยใช่ไหมคะ
ตามความชอบของเราว่าเราจะใส่
ค่ะ
มาก
เนื้อไหน
แม่ขา
น้อยเท่าไหร่
นะ
เราจะใส่อะไรก่อนคะ
เราก็จะต้องใส่
หัวหอมแด
หัว
หอมแด
ง
หอมแด
ค่
ง
ง
ะ
แล้วก็ใส่
ตามด้วย
พริกขี้หนูซอย
พริกขี้หนูซอยค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตามด้วยน้ำพริกเผา
น้ำพริกเผาค่ะ
น้ำพริกเผาค่ะ
น้ำพริกเผา
แล้วตามด้วยน้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บค่ะใส่ลงไป
น้ำตาลปี๊บมาแล้วค่ะ
แล้วก็ตามด้วยมะขามเปียก
ค่ะ ตามด้วยมะขามเปียกนะคะ
มะขามเปียก
ทำไมถึงไม่ใช้มะนาวคะคุณแม่
มะนาวมันจะเปรี้ยวแหลมแหลม
แพง อ๋
อ๋
มันไม่
อ
อ
หอม ถ้าเป็นมะขามเปียกเขาจะหอม
มะขาม หอมและนัวกว่า
อ่าแล้วก็ตามด้วย
อ๋อ กะทิ
กะทิหัวกะทิ
หัวกะทิใส่เพื่ออะไรคะแม่คะ
หัวกะทิ
เพื่อให้มันมัน
เอ๊ะ อันนี้เราไม่ได้แกงเราก็ใส่หัวกะทิได้
ได้ได้
ยำเราก็ใส่หัวกะทิได้
อ่าแล้วก็
อืม บีบีนะคะ
บี้ให้มันแหลก
หนูขออนุญาตช่วยคุณแม่ค่ะ
บี้ค่ะ
อ่า
ยำส่วนใหญ่ไม่ค่อยใช้กะทิเนาะคุณโอเนาะ
อืม
ใช่ไหมคุณแม่
อันนี้ก็อารมณ์เดียวกับยำ
ถั่วพ
ถั่วพลูค่ะ
ู
ใช่ ยำถั่วพลู คุณตั๊กถ้าอยากหอมก็ใช้หัวกะทิทาตัวนะคะ
อาบเลยไหมคะจะได้หอมทั้งถุง
<laughs> ไม่ต้องใช้น้ำหอมกันแล้วค่ะ สีสันมาแล้วค่ะคุณ
สีสวยค่ะ
สีสันสวยแล้วค่ะคุณคะ ค่ะ คุณแม่ต่อไปค่ะ
ใส่
น้ำปลาไม่ต้องปรุงใช่ไหมคะ ชิมก่อนเนาะ
ชิมก่อน เพราะว่าไอ้พวกนี้ใบมันจะเค็มหน่อย
ค่ะแม่ ใส่ไปเลยค่ะ ไม่ต้องเหลือเลยค่ะ
ๆ
เราใจถึงอยู่แล้วค่ะ ใจถึงพึ่งได้ค่ะ อ่า คลุกค่ะ คลุกเคล้า
เคล้าให้เข้ากันแล้วก็ใส่ถั่วป่น
ให้เข้ากัน ถั่วลิสงคั่วป่นนะคะ โอ้โห คลุกคลิก คลุกคลิก
น้ำ
เติมด้วยน้ำปลานิดนึง
ปลานิดนึง
เติมด้วยน้ำปลานะคะ
อืม
เราจะไม่มีผงฟรุ้งฟริ้งนะคะ เราจะใส่น้ำปลา
ไม่ไม่ทิ้งไม่ทิ้งอ่ะต้องลองชิมก่อนว่ารสชาติเป็นไง
ชิมค่ะ คุณตั๊กชอบชิมค่ะ ชิมค่ะคุณตั๊ก
อยากชิมรสชาติของผักมากเลยค่ะ
ค่ะ อันนี้ อันนี้ อันนี้คือนางเอกค่ะ
นางเอกเรื่องค่ะ
นางเอกค่ะ ใบชะครามคือนางเอก ส่วนกุ้งเป็นพระเอกค่ะ
อร่อยค่ะ
อร่อยยังไงคะ
คือรสชาติของผักเขาจะแบบ อ่า ไม่มีความแข็งหรือความสาบ คือเขาจะนุ่ม มีความนุ่มแล้วก็มันไม่ได้เค็มเหมือนตอนที่เรากินสด
หอมนะคะ
นะคะ จะมีความเปรี้ยวความมัน
ผักตามคันวังเรายังสามารถเอามาปรุงอาหารได้ไม่ได้ว่ามียำอย่างเดียวนะคะที่ทำได้อะค่ะ ยังทำแกงส้มได้ยังทำ ไข่ทอดได้นะคะ
ซึ่งหาทานได้ในท้องถิ่นเรานี่แหละ
ใส่เลยนะคะแม่
อันนี้ใช้โรยนะคะโรยหน้า
กุ้งโรยหน้าค่ะไม่ใช่ผักชีค่ะ อันนี้นะคะคือหัวหอมเจียวค่ะใช้โรยหน้าค่ะ
โถยหน่อยโถย
ถั่วอีกหน่อยนะคะถั่วอีกหน่อยนะคะ โอ้โหสุดอย่าพึ่งค่ะอย่าพึ่งค่ะ
โอ้
อย่าพึ่งค่ะ
อื
อือหือ
ม
อย่าพึ่งค่ะอย่าพึ่งค่ะ
นี่ค่ะ ยังไม่หมดอีก
โอ้โหคุณคะ
น่าทานมากเลยค่ะ
ยำใบชะครามค่ะ จากบ้านขุนสมุทรจีนโดยคุณแม่เผือกค่ะ
และนี่ก็คือเมนูใบชะคราม หน้าตาน่ากินไหมล่ะครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูพื้นถิ่นของกินของดีของบ้านเราเผื่อใครเจอต้นชะครามข้างทาง สนใจก็สามารถเก็บมาลองทำกันได้ แต่ถ้าให้ดีมาลองกินกันได้ที่โฮมสเตย์บ้านน้องจอยได้เลยนะครับ
พบกับเราได้ใหม่ในรายการตั๊กโอ๋มากินโชว์
โอ้ สำหรับวันนี้นะคะ
เราสามคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนรายการโดย ร้านชุดแต่งงานเปาเปา ร้านให้เช่าชุดในงานต่างๆ มีให้เลือกมากมายหลากหลายสไตล์ ครบจบที่เดียวทุกไซส์ทุกขนาด ทุกงานที่ต้องการ มากที่สุดในย่านพระสมุทรเจดีย์สนใจโทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า สี่ หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก ศูนย์ ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ ซอยหมอบาง ตรงเข้าไปสุดซอยเลยนะครับ หมู่บ้านปิยะพัฒนา